Ja, wir Nein, Schön, Auf <laughs> die nächsten zehn Jahre! <laughs> auf ein <laughs> gesundes ja. neues Jahr! Genau! Ja, sie ist nachholen. Morgen nochmal! <laughs> zehn ist nicht genug. Also gut, <laughs> <dann> 50, ja? <laughs> ja? Weil sie ja noch so jung Lung. ist. So. Ich also, ป้าเข้าไปได้ไหมเข้าไปได้ใช่ไหมหมดหรือยังของพี่อะโอ้ยอิ่มมากเลยอ่ะไหนดูสิเก่งมากตอนนี้พูดมีคาบด้วยแล้วของน้องเปิ้ลหมดยังไหนไปดูสิน้องเปิ้ลน้องเปิ้ลน้องเปิ้ลป้าเข้าไปได้ไหมเข้าไปได้ไหมได้เหรออา้าวหมดหรือยัง หหนอย่งเตียงน้องเปอร์ม huh? ีสองชั้นเลยโอ้ยไหนดูสิเปรี้ยวไหมของน้องเปอร์เซาหวากสุดสิตรนั่ตรนเปรี้ยวไหมไม่เปรี้ยวเหรอชิมของป้าไหมวสตูนันั่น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  e ั่นนัดนนั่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 นนอ่นนั่นนัั่นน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 ันนัอนนั่นน เืมโอ้กางเกงกาดได้เป็นเรียชูนไปได้เอาไว้ไออกเอาไอ้ไอแอกเป็นเรี่ยไปนั่นเอ

มีกัเดูตัวเต่าใหญ่มหมมีกันรดอแป้งเต่าใหญมันเป็นแบบนั้นในแปลงเต่าถือไม่ใช่กันเพื่อนเช่ๆดังมันเลอก

แป้ง80กรัมน้ำตาล200กรัมแป้งเท้าใยม่อม40กรัมนะคะเกลือ1หยิบมือน้ำปูนใส600กรัมน้ำใบเตยอ200กรัมคนทุกอย่างให้เข้ากันน้ำน้ำใบเตยนี่ฝันกับน้ำปูนใสนะคะทอนนนนนะคนสวยมาก ไเตยวนหนึ่งคำมือทำรไงกันใบเตยครั้งแรกแต่อีล้วช่องอ่ะครั้งั้งั้งแล้วช่องนะ้วจะยค่อ Ein Stück Afrika auch also nicht nee, da ist er ja jetzt, da kommt die Variante her. Die ich in den bekommt, nee. ja, weiß ich nicht, ob man da jetzt sind der... Ja, ich sag dir, das kann sich ja so schnell wandeln, Wenn du ein Buch ah, ja. und in vier Monaten willst du ja irgendwo hinfliegen. Und kann dann kann man sagen, dass alles wieder in Ordnung ist. Ne? Und, aber ja, ja, ja. dann eher nicht, eher, eher anders. Böen lang. Böen lang. Guck an, ีระเบิดลงได้ไงวะดจะนี่มันเป็นแป้งหรือมันเป็นใบเตยว่ะใบเตยมาเลใบเตยมามันเป็นแป้งไหมเพราะว่าตะขาวยี่โมมันเป็นมันเป็นเม็ดใหญ่ใหญ่ตื่นนี่ก็ยังตุ๊ดตืนเลยครัวเตยตอนนั้นป้าเตือนล่ะเดี๋ยวใชเตยไม่ใช่กันเปือนล่ะ

Ich glaube nicht, dass mir das Das könnte eigentlich nicht so sein oder dürfte nicht so sein. Wenn ja, jemand drei, vier bekommt und den Wohnstand, der deine Steuerzahler ist richtig, ist kann richtig. Kann ja wohl du Aber wie ich sein. kann auch ja, Leute, die sagen, die arbeiten, die sagen, das finde ich nicht richtig, was du machst. Letztendlich bezahlen wir das ja alle ja, da mit. Ja klar. Aber letztendlich sagt er, <laughs> du kannst das doch genauso machen. Dann schmeißt doch deine Arbeit hin. Du kannst das doch genauso machen wie ich. Schimpf mhm. doch nicht über mich nicht, mei, rodi, mei. Du kannst ja, genau, <laughs> ja, <auch> das genau so Wir möchten wir kapieren, die. Wir schauen uns das an die nächsten 10 Jahre <laughs> auf ein gesundes neues Jahr. Genau, sie ist nah Morgen nochmal. mal. Mehr, also zehn ist nicht genug. Also gut, <laughs> dann 50. Ja, <laughs> ja? Weil sie ja noch so jung Lung. ist, ja. Dann ja, ich habe <wir> alles <auch> beweiß. Einen bei leer, die Gott. <laughs> formulas departed e i เมือเย็นนะจ๊ะวันนี้มื้อเย็นคือมาที่นี่กินอย่างเดียวอ่ะฮะแกทํามาหากินใช่ไหมค่ากินดวยังไม่จ่ายติดเอาไว้ก่อนยังไม่ได้สิ้นเดือนเลยมันเงินเดือนก็ต้องรอสิ้นเดือนวันนี้มีอะไรทานคะคุณเพ็นสีค่ะ ทำเป็นแต่ไม่รู้จักชื่อทำมั่วอะไรอย่างเงี้ยอแล้วไปเอาสูตรมาจากไหนอะจากโอมาอ๋อโอมาสอนสูตรใส่แจ็ี่โอ้มีหน้าเหรอเจมบอกว่ามาหานับแจ็กกี้นี่โอ้มีของกินอร่อยดูสิทุกคนอันนี้เป็นเป็นหมูแล้วก็พันเบคอนนะคะมันเป็นสันมันเป็นสันนะที่ว่าตัวหนึ่งมันจะมีแค่สันในนี้นะ ที่แพงอ่ะฟินเล่เขาเรียกฟินเล่ะภาษาไทยก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ซื้อสำเร็จมาเป็นแบบนี้เหรอใช่ใช่ข้างในมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นมันฝรั่งมันฝรั่งเลยนะจะไม่เคยเห็นเหรอตัวนี้อันเอ้ามันเป็นไอ้กะโหลกเสือกะโลกเสือไม่มีมันออกเป็นเนียนมีไม่มีหรอโอมีแบบนี้เลยไม่มีแบบเนี้ยมันมีกล่องเนื้อ ไม่มีที่ใต้แตี๋เราเอามาต้มแล้วเนี่ยมันมีในถุงถุงแตกแล้วมันเอามาต้มแล้วก็เราก็ดึงไอ้ไม่มีแบบนี้ c l o องเราไม่ต้องห่อถุงเรามาปั้นต้มเลยเห็นไหมนี่เหนือใต้กับไม่เหมือนกันแล้วเห็นไหมคะเนือใต้ไม่เหมือนกันใี c คร s e บ้านเราแบบนี้ไม่มีเธอเนี่ยฉันหนึ่งถามเธอว่ามันคืออะไรทำไมเป็นเป็นห่อ นี่คือมันฝร,รั่งเห็นไหมเหนือใต้ไม่เหมือนกันนกอกของเราอ่ะของเราขนมจีนอย่างของเราเน่เตรียมไว้ีดบร้อยแล้วอรู่แล้วอันนี้อะไรอันนั้นน้ำยาขนมจีนอืมน้ำยาน้ำยาขนมจีนน้ำยาขนมจีนของคนส่งคลา้าอือฮึ Vielleicht Hintergrund. Hintergrund. Ja, ja, ja. ein Ein ja. weiter noch. Ja. Und... Drei. ist auch an derselben Seite, ne? ist das auch.

Wie lange brauchst du da? Tief, ja tief. So tief. Tief bei mir, ja. ja, ja so tief, genau. Ich hatte ein Loch, Aha. ein Loch, richtig Loch. Und mhm. dann kam ich nach Hause, verbunden alles. Und dann sagte mein Hausarzt: Da gehe ich nicht bei, Herr Netz, das muss steril gemacht werden. Das ah, kann nur ein Chirurg. Nee, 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 nee. Ja, ich mache das nicht. Und dann mm. bin ich zu einem Chirurg. Oh, oh, oh. der hat das behandelt. Oh, und der der, weiß nicht, ob das noch <laughs> und der hat das behandelt. Äh, wird besser oh. und besser. Und mittlerweile ist zu <laughs> Und die da gestochen. Oh. Und die da gestochen oh. ich und, aber wie มัเกิดเป็นสีดำปิดเนี้ยเุ๊บจิ๊บกันนี่นะกินน้ำหวานทำไมอย่างนี้นะทำยังไงนะนี่น่ารตอต่มยเนื้อมันหนุมหเนื้อหนุบไมก็ต้อไหม Blu tạ quang bưu lên lệnh mật thi quất, mật Rồi, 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 mày lên bị lên tay rồi anh anh ạ thật anh ạ thật đây mai thật anh ạ ไม่มีกระทดกไม่มีกระทดกโอ้ยมีื่อยตายเตายเลยตายเลโตดงโตดงโตดงโอ้ยแก๋งโอ้ยเก๋ๆลูกโ้อยลุกโต๊ยไเรื่ยๆนี่อนี่อะนี่อยนี่อยังจะเน้นอยูทงเมิดยไปว่าไม่ได้ลูกดีนี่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 ไม่มไมาลกตยไเรื่อยจะต่อเมืองนอจะต่อเมืองจะกินลุ

So với nó. Tiên tung gần cả, Sáo tiểu gọi cho pháo. Một tạng lệch. Một tạng lệch. Một tạng lệch. Một

Oh, jemand, bitte. Danke, Herr Hüller. Das ist zweite kleiner Zwei Tante lässt sie ihn jetzt trocknen, dann ölt sie ihn noch einmal ein. Der Apfel aus dem Auftrag, für den sie ihren Job so liebt. Die Seile, du. Oder traf sie auch aus. Über ja. so mit Vanillesauce. ล mm ุงเอาให้สะเทมไหมเกลัวเกะเียวมาก 16, 16. Danke und großartig. Also, geht's nach Tür, okay, und so jetzt so ein Mann, der nicht nur Bilder erschafft, sondern lebt und arbeitet, und zwar Michael Fischer-Art, der ja, so. hat Wohnsitz und Atelier in einer ehemaligen Briketfabrik. Mein der. der Jede Menge Platz. Hm. ม่อย่างไเลย้สกลอวิดีโอบายบายรักท n กค l นลุงลุงไปดเืองเลยมากมาซุกเป็นรีขอบคุณมากนะคะเป็นรีแล้วเดี๋ยวมาใหม่นะน้ลุอบริการลุง เ uh มื huh, ่อก่อนลุงบริการเธอนะเมื huh. okay. yeah, right. um ่อ huh. ก uh ่อนเมื huh. oh ่อ huh. ก่อนลุงบริการเธอตอนนี้เธอบริการลุงเอ๊ะไปได้ยอ่ถ้าเกียนลัวเสียงถ้าเกีเียกดมันเดี่ยเวาอยู่านอน่อือืม Dann habe ich einen Totem angesprochen im Leipziger Marktplatz und habe gesagt, in der Markt ist schon 30 Kilometer mit Und äh, das ist genau 30 Eizel. Kilometer wo ich wieder weggehe. Ich habe eigentlich das Nachbarholen gefunden. Das war Zufall. An dem Tag war natürlich ein Einweiser da. An ja, also Juri, ich bin da. Ich bin da rein. Ich bin da weg. Dann He He hat sich so ein Angehör an die. Mit mir. Er macht die Welt ein bisschen munter. Mit seinen Bildern provoziert ja, er damit ja mit viel Farbe gegen die grauenzwisten genau. mhm. Alltag. Du abgenutzt, ne? Weil ich nehme diese nicht in die Arbeit oder irgendwo. Studium nicht Cheese, zu Erst danach kann ja. er sich entfalten. Kenner ja. und Freunde fast ja. <lacht> <lacht> hat er ja Natürlich toll, wenn man, von seiner Kunst leben kann und äh, wenn man so sagen die ganze Zeit des Tages so Rücken hat, über den neuen Streit gesetzt. Ich schieb's nur dann an meine E-Mail. adresse deine Darunter Australien, Israel und die USA. Aber die viele Reiserei ist nicht sehr familienfreundlich. Rui Mai. Rui Mai. กลับแล้วนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็มาเที่ยวเมืองเหนือด้วยกันกับแหม่มนะคะมาทักทายพูดคุยแล้วก็มาหาน้องเพ็ญศรีด้วยกันขอบคุณน้องเพ็ญศรีมากนะคะที่แกงสตอให้กินทําน้าพริกให้กินทําขนมเปียกปูนแล้วก็พาไปดูที่ทํางาน ไปดูดฝุ่นแล้วก็เดี๋ยวจะมาใหม่ในฤดูร้อนมาเก็บหอยนะไปเที่ยวทะเลกันเนาะเพราะว่าเนี่ยมันหิมะตกแล้วหนาวเราก็ไม่ได้ไปทะเลแต่ลุงกับน้องเขยนะคะเขาได้ไปทะเลกันแล้ววันนั้นเด็กๆเขาอยากไปกินบับเลเทกันเนาะเราแยกกันเออเราแยกกันเที่ยวก็ไม่ได้พาไปที่ทะเลแต่เดี๋ยวฤดูร้อนที่จะมาถึงนี้จะมาอีกเดี๋ยวน้องเป็นสีเนี่ยเขาชอบไปเก็บหอยเก็บกุ้งเก็บปูเก็บปลาเออ ชอบแล้วก็เดี๋ยวนุกมันสนุกใช่ไหมมันสนุกหรือว่ามัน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 ไม่มีกินยีกินนะแต่ว่าไม่มันก็สนุกเหมือนเราหาปูหาปลาที่บ้านเราเนอะเธอลงทุนขับรถไปถึงเดนมาร์กนะไปเก็บเนาะมันเป็นประมาณนั้นเพื่อนนะมาจากพรากนะขากับรถไปนะมันสนุกเนอะ สี่ร้อยกิโลเนาะมันมันถ้ามีเพื่อนร่วมอุดมการด้วยไม่รูอุดมการมันนี่สนุกไปใหญ่เดี๋ยวไม่ได้บอกประมาณเดือนไหนดีไม่ที่ว่าเหมาะ เดือนกรกฎานะก็วันเกิดเธอพอดีเลยกรกฎามันหนารอเออไอที่เดนมาร์กอะมันเซปเทมเบอร์นะอ๋อมันหนาวแล้วเนาะไม่มันจะมีเทศกาลกินปูพอมีเทศกาลกินปูมันก็จะมีอาหารทะเลเยอะแต่แถวนี้แถวบ้านเธอเนี่ยแถวบ้านฉันมันมีเทศกาลกินหอยนางรมอะไรด้วยนะแต่ว่าฉันไม่เคยมาทั่งกินหรอกเพง โอเคงั้นแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันที่เมืองนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งในช่วงฤดูร้รอนถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรติดขัดเนาะแล้วก็ถามว่าเข็ดหลาบไหมกับรถไฟเยอรมันตอบเลยว่าไม่ตอบเลยว่าไม่นะคะถามว่าชอบความตื่นเ <ๆ S 2> ต้นไหมมันก็แล้วแต่จังหวะและโอกาสถ้าเราเดินทางคนเดียวเนี่ยเราไม่มีปัญหาหรอกเนาะแต่เราเดินทางกับเนี่ย <laughs> คนที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเราอ่ะมันก็จะแบบไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไรแต่ยังไงก็แล้วแต่นอกก็ก็จะกลับมาอีกด้วยรถไฟจริงๆเรามาเครื่องก็ได้นะมาลงที่ฮัมบวร์กแล้วก็น้องไปรับได้แล้วก็ต่อรถบัสมาได้แต่ก็จะให้เขาวุ่นวายอะไรใช่ใช่ไหมพูดถึงการนั่งรถไฟนะคะหลายๆคนก็อาจจะเป็นเหมือนเรานะที่แบบมีกล้านั่งไม่รู้ว่าตู้ไหนเบอร์ไหนขึ้นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะได้เรว ยังไงถ้าใครสนใจก็เขียนคอมเมนต์เอาไว้นะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังจะมาแนะนําว่าดูยังไงว่าเบอร์ไหนขึ้นยังไงลงยังไงดูป้ายยังไงนะคะถ้าอยากจะฟังแบบละเอียดก็เขียนคอมเมนต์ไว้แล้วเดี๋ยวยังไงก็จะมาบอกมาเล่าให้ฟังนะคะตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงสถานีรถไฟเมืองคีแล้วนะคะก็ อ๋อนู่บบนเดี๋ยวพาถ้าถ้า,ถา,ถาโอกาสมาเหมาะจะมานั่งเรือเนี้ยข้ามฟากไปสวีเดนหรือนอร์เวย์กันนะทุกคนเนี่ยเนาะโอเคค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่คลิปหน้าที่เมืองเนินเบิร์กอีกนะคะกับคนทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพดีแข็งแรงกันทุกคนคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าขากลับเนี้ยรถไฟของแมมจะตรงเวลาไหมจะยกเลิกไหมหรือยังไงนะคะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะชุชอริเตเซนสวัสดีค่ะ